เด้อครับมาเก็บเห็ดปลวกด้วยกันครับโอ้โห
ดอกใหญ่ด้วยนะปีเนี้ย
เยอะมากเลยครับทุกคน นี่นะครับดูใกล้ๆนี่นะครับ ดอกกำลังตุมๆเลย โอ้โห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 โถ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  นี่นะครับของแท้เลยนะครับนี่ของแท้เลยนะครับจาก สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะครับเห็ดปลวกนะครับ ออกในสวนยางนี่แหละครับ เมื่อเช้านี่กรีดยางไป ก็เห็นหลายจุดอยู่ มาดูนะครับ วันนี้จะได้เยอะไหม อันนี้เขาเคยออกนะตัวนี้นะครับ อ๋อนี่ไงครับนี่ ดอกตุมๆเลยนะครับเนี่ยนะ โหขายาวเลยเนาะ นี่ดอกตูมเลยนะครับทุกคนนี่พอดีพอดีเลยเนาะ
นี่ตรงไหนวะที่มันเยอะๆเมื่อกี้ที่เห็น
เห็ดปลวกนะครับ กำลังแกงพอดีเลยนะเนี่ย ที่นี่เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ สวนยางเนี่ยนะครับ ก็กินไม่เป็นอันตรายนะครับ ออกตุมๆเลย
ตรงไหน
ไปต่อ ตรงไหนมีอีกนะครับ
ตรงไหนวะที่มองมาลงมาเมื่อเช้าที่มันเต็มเนี่ย ตรงไหนตรงนี้บอก
นี่อีกชุดหนึ่ง
ตรงนี้
โอ้ดอกกำลังตุมๆเลยนะครับทุกคน
นี่ ตรงไหนวะที่มองลงมาแล้วมันเยอะๆนะ
อยู่กับป่ากับเขาก็อย่างนี้นะครับ ก็อยู่กับธรรมชาติเนาะ แล้วก็ถึงฤดูกาลเขาก็จะออกให้เรากินนะครับ
เดี๋ยวดูว่าตรงไหนเยอะเช้าที่มองมา
เด้อครับมาเก็บเห็ดปลวกด้วยกันครับโอ้โห
ดอกใหญ่ด้วยนะปีเนี้ย
เยอะมากเลยครับทุกคน นี่นะครับดูใกล้ๆนี่นะครับ ดอกกำลังตุมๆเลย โอ้โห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 โถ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  นี่นะครับของแท้เลยนะครับนี่ของแท้เลยนะครับจาก ธรรมชาติเลยนะครับ มีหน้าตลาดเขาต้องเยอะเนาะ
ผมไปเจอมัน
ของเราก็พอมีได้กินนะครับไม่ต้องไปซื้อตลาดนะครับในช่วงนี้เนาะเ
ก็ไปเห็นที่ตลาดก็มาดูที่สวนเราได้เลย
ห็ดปลวกออกเยอะมากเลยครับทุกคนนี่ ดอกตุ้มๆเลยเอ้ย สุดยอดเลย ดอกกำลังดีเลยเนี่ยนะครับ กำลังสวยงามเลยครับ นี่ถึงนี่เลย
มีไปหมดแล้วนี่นู่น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 แม่นหมดนู่นนู่นแม่นเบิดแม่นเบิดแม่นเบิดี่
นี่ทั้งหมดเลยนะครับน ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนะ
อยู่ในป่านี่แม่นหมดเลย
นู่นเลยโอ้โหนี่จึงเยอะมากๆเลยนะ
เยอะ
แต่นี่แนวนี้ทำตามแนวนี้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
มันตูมอยู่ไงมันไม่ขาว
นั่นเป็นดูมองดอกตูมมันจะมองไม่ค่อยเห็น
ดำ
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
หญ้าเยอะปกอยู่นี่แม่นหมดแล้วนี่นี่นี่
น่ทั้งหมดเลย
นี่เห็นไหมนี่นี่
เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
นี่
ดอกสวยจังไงมันเป็นตูมเหมือนเนาะ
ดอกมันยังไม่บานไงนี่
นี่มันขึ้นตามอันนี้เลย อากาศมันเย็นมันออกได้ไงวะ
มัน จะออกอยู่แล้วมันถึงหน้ามันออกฝนเร่งบางหันมันบ่ออก
มาดูผลงาน โห นี่ยังเพิ่งจะเก็บนะครับทุกคน
มันจะคู่หนึ่ง
อยากจะไปแบ่งพี่น้อง FC เด้เนาะ ที่เข้ามารับชมนะครับ เก็บเห็ดปลวกกันนะครับผม อันนี้ในสวนยางนะครับเนี่ยในสวนยางนะครับ อยู่ในสวนยางเรานี่แหละไม่ต้องไปเอาของใครเลย ไม่ต้องไปหากินไกล นะครับ นี่นะครับ เห็ดปลวกเห็ดปลวกนะครับ ไหน
<laughs>
เก็บเพลินเลยครับทุกคน ทำไมมันจะเยอะขนาดนั้นแหละ อยากจะแบ่งให้กับเพื่อนๆที่เขามารับชมนะครับ
อยากจะแบ่งให้ FC ด้วยเนาะ
นะครับ เนี่ย
วันนี้กินอร่อยอยู่พรุ่งนี้น่าจะไม่อร่อยแล้วเพราะว่ามันจะแก่ เห็นไหม
เก็บเพลินเลยครับ เก็บเพลินเกินห้ามใจนะครับทั้งหมดนี่นะครับทุกคนเนี่ยนะ อยู่ใน ความมันตูมนะมันมองไม่เห็นมันยังไม่ขึ้นเต็มที่นะ นี่ก็มีเยอะนี่เห็นไหม นี่ครับ นู่นเลยครับทุกคนนะ
ไปเยอะ
นู่นนะที่เป็นอันนั้นอยู่เนี่ยนะผมเอาให้ดู เนี่ยนะครับเนี่ย มันมีใบไม้คลุมมันอยู่นะ โอ้ออกเยอะออกเยอะปีนี้ออกเยอะมากเลย มาดูผลงานนะครับ ยังเก็บไม่ครึ่งเลยนะครับทุกคนยังเก็บไม่ครึ่งเลย นี่ใน นี่ถังนี่นะครับ เดี๋ยวในกล่องโฟมเนี่ยนะครับเพิ่งจะเก็บนะครับ แล้วอยู่ฝั่งนี้อีกนะครับทุกคนมาดูเลย นี่นะครับนี่โอ้ยเต็มเลยครับ
นี่
เห็ดทั้งนั้นเลยครับผม
นี่เห็ดทั้งนั้นนี่
เห็ดทั้งนั้นเลยโอ้โหเยอะมากๆเลย กินยังไงก็ไม่หมดอย่างนี้นะ
เอาไปแจกพี่น้อง
เอาไปทำอะไรกินดี มันน่าจะ ต้องใส่ตู้เย็นไปเนาะ เยอะมากๆเลยครับ ตูมด้วยนะครับไม่ใช่ดอกบานด้วยนะครับทุกคน ดอกตูมๆตูมๆนี่